พามาที่สนามมวยรังสิตวันนี้ มวยมันสนั่นเมืองบกคอหลักบุญนะครับ อังคารที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะพฤษภาคมหกสิบแปด ก็ถึงวายุสี่คู่เหมือนเดิมแล้วก็ทางแอปพลายทีวีสี่คู่นะครับ
มาลูกมาถอดเลยระวัง
อ่ะฉะนั้นว่าร้อยสิบสามคู่แรก
เลย ตีโต้พิกัดร้อยสิบสาม
เจอทับหน้าครับ
จังได้ร้อยสิบสองจุดเจ็ดผ่านครับ
อาหารจะลุยครับนี่ นะครับ ยักษ์ร้อยสิบสามต่อยครับหนึ่ง
จังได้ร้อยสิบสองจุดแปดผ่านครับ
ครับของเก้าเกินด้วยนะเกิน
จุดห้า
จุดห้าสบายสบาย
ผ่านห้า
ทับหน้า
พิกัดร้อยสิบสามจังได้ร้อยสิบสามจุดหกไปลบจุดหก
ทับหน้า ทับหน้าครับ
ตอนเก่งเนี่ยตอน
ทับหน้าสิทธิ์กูเพียรครับตามไปรายการ
อ่าถอดเลยลูก
วันนี้เจอกับ
หายไปกี่ปีวะมึงอ่ะ
เจอกับตีโต้ครับ
ร้อยสิบสามจุดสองลดจุดสองเยี่ยมไปนิดหน่อย
มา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 ไอ้ลูกสามบีมา
มึงไม่ใส่กางเกงในล่ะ
อ่ะนี่บรรยากาศหน้าตาช่างประมาณ
ไอ้ลูกสามบีไม่ใส่ผ้าขนหนูกันมากันวะมึงเรียกถอดง่ายๆนะ
เออ เออ
ลุงสามบีร้อยหก
โอ้โห ร้อยหกครับ
ช่างได้ ร้อยห้าจุดแปดผ่านครับ
สามบี นี่เจอกับยิ้มสยามนะครับ
มวยมวย เออช่างต่อกันเลยพอดี
ช่างได้สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดผ่าน
อ่าเมื่อกี้เพชรหัวตะพานใช่ไหมไอ้นี่เพชร
ขาดเยอะ
ไอ้นี่เพชรไอ้นี่เพชรชงหมิง
ถึงมาไม่ถึงปรับใหม่
ไอ้นี่ไม่น่าจะถึง
ไม่ได้เกินนะดิสี่สองจุดสี่สี่สองจุดเก้าลดจุดสี่
เกิน เกิน ลดจุดสี่
อันนี้ไปลดก่อนส่วนหน้าไปกินมานิดนึงลูกไปกินนิดนึงกินมาช่างใหม่มันขาดเยอะ
นี่ก็ บรรยากาศน่าจะช่างนะประมาณนี้วันนี้อย่าลืมนะเก้า วันนี้แปดคู่นะทูวายุสี่คู่แล้วก็ไปทางแอปพายทีวีอีก สี่คู่นะครับรอน้ำหนักสอบสักครู่นะครับ
พิกัดร้อยหก
ไปเจอเพชรมงคลครับคู่ที่แปด
ช่างได้ร้อยห้าจุดแปดผ่านครับ
ขาวขาวลามขาวสำเมืองนี่นะ เออ
ว่าไปอีก
หลักเอ็นพิกัดร้อยสิบหก ช่างได้ไปเยี่ยมหน่อยมา ข้าวข้าวไฟลงหน่อยได้ละ
นั่นนะเป็นยิ้ม
ยิ้มสยามพิกัดร้อยหก
วันนี้คู่ คู่สองครับ
ร้อยหกจุดสี่ลดจุดสี่
เออเจอกับลุงสามบีครับ
ไป ออกเหงื่อนิดนิดนึงไปเวียงเยี่ยวถอดเกงในก็ได้มั้ง
พอลุง เออพอลุงสามบีนี่ผ่านไปแล้วนะครับ
ห้าลดสองปอนด์ห้า
ใครอะเพชรมง
นี่ไง my god my god
นี่ เพชรมงคล นี่นี่เกินนะฮะ กระดาษ อ่ะคู่แรกครับร้อยสิบสามทับหน้าครับมาร้อยสิบสามจุดสองตีโต้ครับเพชรยินดีคาดามี่ครับมาร้อยสิบหกจุดเจ็ดน้ำหนักพอดีพอดี
สองปอนด์ห้าไปเลย
คนที่สองเขาลูกสามบีครับนี่กล้วยมาคนแหลมร้อยหกมาร้อยห้าจุดแปดยิ้มสยามครับยิ้มสยามทอ
มาแล้ว ไปตั้ง
เทพชุนกวนนี่มา ร้อยหกจุดสี่ เกินจุดสี่เอ็กต้า
มา เอ็กต้าชั่งน้ำหนักพิกัดร้อยสิบหก
อ่ะคู่สามมา มาพอดีเลยเอ็กต้าเอาเอ็กต้าร้อยสิบหกครับ
ร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ลดหนึ่งจุดสี่
เออ อ่ะมาร้อยเจ็ดจุดสี่ลดหนึ่งจุดสี่เจอหลักหินครับ
อ่า
หลักหินเพชรเจริญวิทย์ยังไม่มานะอยู่ใกล้ๆนี่เอง
อ่าเพชรวุฒิชัย
เพชรพุทธิชัยครับวันนี้เจอกับหนึ่งราศีครับร้อยสิบเจ็ดปอนด์ มาร้อยสิบ
ร้อยสิบหกจุดห้าผ่านครับ
คู่สามเอ็กต้าครับเอ็กต้านี่มาร้อยสิบเจ็ดจุดสี่เกินไปหนึ่งจุดสี่หลักหินเพชรเจริญวิทย์ยังไม่มานะครับ คู่เอกครับเหนือพยัคฆ์ครับเหนือพยัคฆ์ก้อยบางกะแหลมร้อยสิบสามมาร้อยสิบสองจุดแปดแม่คู่นี้เคยชกมาหนึ่งครั้งนะครับ เพชรทองเก้าครับเพชรทองเก้าพัชรยิมนะ ก็มาร้อยสิบสี่จุดห้าเกินไปจุดห้านี่คือชงทูสี่คู่นะครับคู่ห้าก็เป็นหนึ่งราศีครับ หนึ่งราศีนี่ร้อยสิบเจ็ดนะมาดูสีเสื้อก่อนสีเสื้ออะไรวันนี้ หนึ่งราศีสจ โรจโรจชัยนี่นะเจอกับเพชรวุฒิชัยกอวุฒิชัยครับ ไอ้เพชรวุฒิชัยมาร้อยสิบหกจุดห้าครับส่วนหนึ่งราศีมาร้อยสิบเจ็ดจุดเจ็ด อ่าคู่หกครับเพชรหัวตะพานครับเพชรหัวตะพานสิทธิ์คุเพียร สี่สิบสอง จุดห้ามาสี่สิบสองจุดสอง เพชรชงหมิงครับมาสี่สิบสองจุดเก้านะฮะ อ๋อลดจุดสี่ สวยนี่มาขาดครับเพชรเพชรหัวตะพาน คู่เจ็ดกับวราพลครับวราพลนี่ร้อย สามนะฮะยังไม่มาพอเจอกันน่ารักครับน่ารักกองวิชัยมาแล้วครับร้อยสาม ส่วนคู่เอกช่วงที่สองก็เป็นเพชรมงคลครับเพชรมงคลอึ้งอุบลครับร้อยหก มาร้อยแปดจุดห้าครับเจอกับฉลามขาว ฉลามขาวกล้องธนีมวยไทยมาร้อยห้าจุดแปด นี่คือทั้งหมดแปดคู่นะที่ไม่ได้ชั่งก็มีอยู่แค่คนเดียวครับหลักไอ้สองคนครับหลักหินกับวราพลอ่ะประมาณนี้เช้านี้ เออแค่นี้ก่อนนะครับบรรยากาศน่าจะช่างสวัสดีครับ